สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เรามาที่สุสานเซี่ยงเข่งนะครับ วันนี้เราพาพี่น้องชาวจีน ซึ่งมีคุณพ่อ ปู่ย่าตายายเป็น เรียกว่าเชื้อสายจีนนะครับ มาเพื่อไหว้นะครับหรือว่าเซี่ยงเม้งนะครับ วันนี้เรามาที่นี่นะครับ แล้วก็จะทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในสุสานเซี่ยงเข่งครับผม เราเดินมาก็จะมี ทางเข้าประตูสุสานนะครับ สวยงามนะครับ ประตู ยิ่งใหญ่อลังการนะครับสุสาน เซี่ยงเข่งนะครับ มีป้ายชัดเจนครับ ถนนเส้นนี้ทะลุออกอำเภอบ้านนาได้นะครับ แก่งคอยบ้านนานะครับ เข้ามาก็จะมีศาลพระภูมินะครับ ด้านซ้ายมือ แล้วก็จะมีที่ไหว้เรียกว่าศาลรวมนะครับ อยู่ข้างหน้าซ้ายมือมีที่เผากระดาษเงินกระดาษ นี่ครับ กระดาษเงินกระดาษทอง นี่แหละครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศของพี่น้องชาวจีน ที่มาไหว้บรรพบุรุษนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้มาจำนวนมากครับ หลายร้อยชีวิตครับ นะครับ ก็จะมีที่ไหว้นะครับ บางท่านก็จะเอาผลไม้หรือของมาเซ่นไหว้นะครับ นี่ก็จะเป็นสุสานรวมนะครับ
ยืนห่างๆกันลูกยืนเรียงอะไร ไม่อยากอยาก
อันนี้เป็นโรงเจ เซียงเข่งตึงนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับ ครับภายในก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับนะครับ ทุกท่านก็จะมาสักการะจุดธูปจุดเทียนไหว้ครับ นี่ครับเข้ามาภายในก็จะมีศาลาโรงทานนะครับ แล้วก็จะมีศาเรียกว่าศาลาจิตบำเพ็ญ นะครับภายในบรรยากาศก็จะมีพี่น้องชาวจีนมาสักการะบรรพบุรุษเป็นจำนวนมากนะครับ หรือว่าไหว้เซ็งเม้งเองนะครับนะครับ มากันเยอะครับ หลายท่านหลายหลายร้อยชีวิตครับ มีเข้ามีออกตลอดเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้เห็น ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ